แล้วมาต่อกันที่หนุ่มริทเดอะสตาร์คนนี้ค่ะก็หายหน้าหายตาไปนานนะคะ ไปเรียนค่ะจนเกือบจะลืมหน้าอยู่แล้วเชียวล่าสุดก็มีโอกาสนะคะ ได้ไปโชว์เสียงร้องในงานจัดฉายรอบพิเศษภาพยนตร์คีตะราชนิพนธ์นะคะ ก็เลยต้องขอคว้าตัวมาอัปเดตถึงประเด็นสัญญากับทางต้นสังกัด Exact ที่ใกล้จะหมดเร็วๆนี้ ว่าจะเป็นไปในทิศทางไหน เพราะมีข่าวมาว่าเจ้าตัวเนี่ยอยากจะเป็นคุณหมอมากกว่า จะเป็นอย่างไรไปชมสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
ก็สัญญาครับก็ มีนัดคุยผู้ใหญ่ไปแล้วครับรอคิวว่างตรงกันอยู่แล้วก็คุยกันว่าจะยังไงดีเพราะว่าลิก็ไม่รู้ว่า เป้าหมายของของทางบริษัทจะเป็นยังไงแล้วก็ จะดูว่าเป้าหมายของเขาและเป้าหมายของลิจะตรงไหมถ้าเกิดตรงกันเราจะได้เดินไปด้วยกันจะได้ทำด้วยกันคือใจลิน่ะลิก็ทิ้งหมอไม่ได้พี่เพราะว่าลิเรียนมาหกปีลิก็รักมันมากลิรักมันมากลิรักอาชีพนี้มากลิก็อยากช่วยคน แต่ว่าทางเนี้ยลิก็รักมันเหมือนกันลิก็อยากทำลิก็อยาก สร้างรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะตรงนี้ต่อไปแต่ว่า คือมันก็ค่อนข้างที่จะขัดกันแล้ว ลิดันไปอยู่แบบ ต่างจังหวัดคือจริงๆสัญญาที่เนี่ยก็ค่อนข้างไม่ซีเรียสนะครับก็คือเราเซ็นไว้เพราะเราเราอยู่กันเหมือนบ้านอยู่แล้วก็ไม่ได้แบบสัญญาเราไม่มีอะไรที่บีบบังคับลิเลยนะแต่ว่าคือเพียงแค่อยากจะอยากจะคุยกันให้ละเอียดเพราะว่าอ่าต่อไปเราจะได้รู้ว่าเนี่ยลิจะได้เลือก จะได้ทุ่มเทให้กับทางนี้มากแค่ไหนหรือว่า ลิควรที่จะไปเป็นหมออย่างเดียวหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับก็ก็ก็ต้องเลือกอีกทีหนึ่งใช่ครับ
ก็คงต้องรอรุ้นกันต่อไปนะคะว่าหนุ่มริทเนี่ยจะมีผลงานอะไรออกมาให้เราได้ชมกันบ้าง